เช้าวันหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กกลางป่าที่สงบสุขมีลิงน้อยชื่อมอยลันอายุเพียงสามขวบ เขาอาศัยอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่ ห่างไกลผู้คนมอยลันหิวและไม่มีอะไรกิน มอยลันทนความหิวไม่ไหวเขาตัดสินใจขโมยกล้วยจากแผงผลไม้ในหมู่บ้าน แต่ไม่ทันไรชาวบ้านก็เห็นเข้า และพากันวิ่งไล่ตีเขาอย่างโกรธเกรี้ยว มอยลันหนีสุดชีวิตเขาสะดุดล้มจนเจ็บแขนกล้วยที่ถืออยู่ก็หล่นหายเขานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่เสียใจและเจ็บปวดทั้งกายและใจ ทันใดนั้นไก่น้อยตัวหนึ่งเดินเข้ามาหามอยลัน มันเอาปีกแตะเบาๆที่แขนของเขาเหมือนจะปลอบใจ ลิงน้อยเงยหน้าขึ้นมามองไก่ตัวน้อย น้ำตาก็ยังไหลอยู่ มอยลันยิ้มทั้งน้ำตา เขาไม่รู้ชื่อไก่ตัวนั้นแต่จำได้ว่า เมื่อเราทุกข์หากมีใครสักคนคอยปลอบใจโลกก็ไม่เดียวดายอีกต่อไป และเขาก็เรียนรู้ว่าน้ำใจคือสิ่งล้ำค่าที่สุด